สามสาเหตุที่น้ำหนักเรานิ่งไม่ยอมลดนะครับ มาฟังกันนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับผมก่อนได้ฟังข้อมูลดีๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจตรงด้วยนะครับหนึ่งนะครับเรารับประทานแคลอรี่ที่ต่ำมากเกินไปนะครับผมนะครับเมื่อเรารับอาหารที่ต่ำนะครับหรือรวมไปถึงเรื่องของการอดอาหารนะครับจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะจำศีลนะครับผมปรับระบบเผาผลาญของเรานะครับผมให้ drop ลงมานะครับสมมตินะครับเพื่อนๆอยากจะลดประมาณสักห้าโลใช่ไหมครับเราทำอย่างนี้ไปเนี่ยเมื่อเราลดห้าโลปั๊บเนี่ยแล้วเมื่อเรากลับไปทานเหมือนเดิมทานเยอะเหมือนเดิมนะครับจะทำให้น้ำหนักของเราเด้งขึ้นมาหรือเรียกว่า yoyo effect ได้นะครับผม สองนะครับเราออกกำลังกายแบบ cardio อย่างเดียวนะครับผมนะครับแน่นอนนะครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่การออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้อัตราการสูญเสียกล้ามเนื้อของเรามากขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึง cardio ด้วยนะครับแล้วพอเราทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยน้ำหนักเราลดได้ใช่ไหมครับ กล้ามเนื้อของเราก็หายไปนะครับระบบเผาผลาญของเรา drop ลงนะครับแล้วระบบเผาผลาญเรา drop ลงเนี่ยเปรียบเสมือนการเตาเผาไขมันของเราเนี่ยก็หายไปด้วยนะครับผม สามนะครับเรารับประทานโปรตีนนะครับที่น้อย